สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา อธิบายโจทย์แล้วก็วิธีการเขียนโค้ดในเรื่องของ Dynamic Programming นะคะ ข้อที่เราจะยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือข้อที่ 1 นะคะ โจทย์เขาบอกว่ากำหนดให้สมการ recurrent relation นะคะ ดังนี้นะคะ ก็คือ สมการ P ตัวนี้นะคะ โดยที่ P 0j เนี่ยจะเท่ากับ 3j นะคะ Pi 0จะเท่ากับ 2i นะคะ แล้วก็ Cij เนี่ยจะเท่ากับ 2i บวก j นะคะ จงเขียน Dynamic Programming แบบ top down นะคะ เพื่อที่หาคำตอบของ PNM นะคะ กำหนดให้ input เนี่ย เป็นจำนวนเต็ม n กับ m โดยที่ n กับ m เนี่ยมากกว่า 0 แต่ว่าน้อยกว่า 100 นะคะ ข้อมูลที่เราจะเป็น output ออกมาเนี่ยก็คือผลลัพธ์ของ Pij Pij ในที่นี้ก็คือสมการที่เขากำหนดไว้ในตอนแรกนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีการหา สมการข้อนี้ ตามตัวอย่าง test case ของ ที่เขาให้มานะคะ ค่ะ เราจะยกตัวอย่างโจทย์ใน test case นะคะ นั่นก็คือ P23 นะคะ แล้วก็ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะมาดูเริ่มต้นกันที่ base case นะคะ P23 เนี่ย เวลาเราจะหาเนี่ยเราต้องเริ่มหาจาก base case ก่อนนะคะ ก็คือถ้าเป็น P00 ตัว base case ที่เขากำหนดมาเนี่ยมันก็คือ จะเท่ากับ 0 นะคะ P01 ก็จะ มีค่าเท่ากับ 3 P02 ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 แล้วก็ P03 ก็จะมีค่าเท่ากับ 9 นะคะ ตามที่ โจทย์เนี่ยเป็นคนกำหนด ตั้งไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเติมค่าของ recurrent relation นะคะ จาก สมการที่เขาให้มานะคะ เราก็จะเริ่มหาในส่วนของจุดที่ 1.1 ก่อนนะคะ จุดที่ 1.1 เนี่ยเราก็จะแทนยกตัวอย่างนะคะ แทนเป็น Pij นะคะ ก็จะแทนเลยว่า P 0 Pi เป็น 0 เพราะว่า i ลบ 1 จากสมการนะคะ ก็จะเป็น P 0 1 บวก 2 ตามโจทย์นะคะ แล้วก็ P I J ลบ 1 I ก็จะเป็น 1 J 1ลบ 1 ก็จะเป็น 0 บวก 3 ต่อไปนะคะก็เป็น P I ลบ 1 J ลบ 1 ก็จะเป็น I 1ลบ 1 J 1ลบ 1 ก็จะได้ P 0 0 นะคะ บวกกับ C I J ก็จะเป็น C 1 1 เราก็จะเป็นแทนค่า เราจะได้เซตของ min มานะคะ min เนี่ยเราจะเลือกมาแค่ตัวที่น้อยที่สุดในเซตของจุด11นี้นะคะนั่นคือ3เราเลือกค่าน้อยสุด เราก็จะทำการฟังก์ชันตัวนี้เราจะทำการวนหาทุกจุดนั่นคือจุด11จุด12จุด13เพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยมันจะใช้การแทนค่าไล่ลำดับลงมานะคะ เราก็เลยต้องใช้หาค่าทุกจุดมาเพื่อที่จะมาแทนในส่วนของตัวที่เราเนี่ยต้องการจะหานั่นก็คือจุด p23 นะคะ ซึ่ง p23 เนี่ย ถ้าเราทำการหาค่าในแต่ละจุดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะแทนค่าลงไปในสมการที่เขาให้มานะคะ ข้อ p23 เนี่ย min เนี่ยมันเป็น 11 11 11 เราก็เลือกมา1ตัวเลย เพราะว่ามันเป็นค่าเท่ากันเนาะ ถ้าในเซตเนี่ยมีค่าที่น้อยกว่า เราก็จะเลือกค่าที่น้อยกว่าก่อนนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ของตัวอื่น สมการตัวนี้เนี่ย เราก็จะทำการหาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะถึงจุดที่เรากำหนด หรือว่าเป็น input ที่เราต้องการอยากจะหา หรือว่าอยากจะหาค่าอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูในส่วนของตัวโค้ดกันนะคะค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวโค้ดกันนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะกำหนดค่า int max 100 ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะตามโจทย์ไม่ให้เรารับเกิน 100 นะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะกำหนดเป็นตัวแปร p นะคะ รับเป็น array 2 มิตินะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะสร้างฟังก์ชัน cij นะคะ เป็นฟังก์ชันสำหรับการคำนวณค่า cij ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ค่า cij เนี่ยจะถูกใช้ในการคำนวณในทิศทางแนวทะแยงของ Dynamic Programming นะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมากำหนด base case ที่โจทย์กำหนดมาไว้นะคะ นั่นก็คือแถวที่ 0 กับคอลัมน์ที่ 0 นะคะ เราก็จะสร้างสอง for เนี่ยเพื่อที่จะมากำหนดค่าของขอบตารางนะคะ เป็นแถวที่ 0 p 0 0 p 0 1 p 0 2 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คอลัมน์ที่ 0 นั่นก็คือ pi 0 ก็คือ p 0 0 p 1 0 p 2 0 ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการกำหนดค่าขอบตารางเอาไว้ตามที่โจทย์บอกนะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการคำนวณในแบบ top down นะคะ วนลูปเติมค่า pij จากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะ แล้วก็แต่ละจุดเนี่ยพิจารณา 3 ทางเลือกนะคะ ก็คือจากด้านบน p i -1 แล้วก็ j บวก2ขยับลงมาบวก2แล้วก็จากด้านซ้าย pi j -1 บวก3ก็คือขยับมาทางขวาบวก3จากแนวทแยงก็คือ pi -1 แล้วก็ j -1 บวก cij นะคะ ก็คือขยับแบบทแยงบวก cij แล้วก็ใช้ min เนี่ยเพื่อหาค่าที่น้อยที่สุดจาก 3 ทางเลือกนะคะ พอเราได้ตัวแปร min ที่ได้เป็นคำตอบที่น้อยที่สุด แล้วก็จะนำค่า min ตัวนี้ค่ะมาเป็น output ในการแสดงผลเป็นคำตอบของเราค่ะ ต่อไปนะคะก็จะไปดูในส่วนของ test case กันค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูในส่วนของตัว test case นะคะว่าจะมาทดสอบว่ามันจะได้ตรงกับ test case ที่ในโจทย์กำหนดไว้หรือเปล่า โจทย์กำหนดไว้ว่าถ้า input เป็น 10 กับ 5 ต้องได้ 33 นะคะ นั่นก็คือ p 10 5 ก็คือ i 10 j 5 นะคะ แล้วก็จะมาลองรันกันดูจะเห็นได้ว่าได้ 33 นะคะ เดี๋ยวเราลองรันอีก 1 ตัวนั่นก็คือ 2 กับ 3 นะคะ ก็จะได้ 11 นะคะ ก็ผลลัพธ์ตรงตาม test case นะคะ ก็สำหรับการอธิบายโจทย์ข้อนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ